สวัสดีท่านผู้ชมรายการที่นี่เกาะแก้วทุกท่านค่ะเผลอแป๊บเดียวนี่ก็เข้าสู่เดือนสิงหาคมกันแล้วนะคะ รายการที่นี่เกาะแก้วมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำทุกท่านอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเทรนด์ในช่วงนี้ที่ไม่ได้มีแค่การกินหรือเช็คอินคาเฟ่สวยๆ เพราะหลายคนหันมาออกกำลังกายรูปแบบต่างๆ โชว์สุขภาพดีในโซเชียลมีเดียกันไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับครอบครัวเกาะแก้ว นำโดยท่านนายกจ๋วน นายเกื้อเกียรติจิตเกื้อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ตลอดจนคณะผู้บริหารและสมาชิกสภา ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว จึงได้จัดทำโครงการแข่งขันเปตองชิงแชมป์ตำบลเกาะแก้วครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ซึ่งปัจจุบันปัญหาสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ มากมาย ความสัมพันธ์กับอาหาร สภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม มลพิษต่างๆ และส่วนประกอบอื่นๆ อีกมากมาย ที่มีผลต่อสุขภาพของคน สิ่งเหล่านี้ทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง ภูมิต้านทานลดน้อยลง สุขภาพเสื่อมและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ดังนั้นการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาอย่างเช่นเปตอง ก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องใช้กำลังมาก ออกกำลังกายได้ทุกเวลา ร่างกายได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เล่นง่าย และส่งเสริมความสามัคคี ใช้พื้นที่ไม่มาก เราไปติดตามจากนายมงคลคุ้มบ้าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมในนาม ตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วนะครับ ก็วันนี้ การแข่งขันเปตองเกาะแก้วแชมเปี้ยนชิพนะครับ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่2เป็นการสนับสนุนโดย องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ซึ่งทางท่านประธานสภาและก็ทีมงานที่ได้ โหวตให้การแข่งขันครั้งนี้มีขึ้นได้ ในวันนี้วันที่
ลง
4 สิงหาคมนะครับ
ขอเชิญตัวแทนทีมนะครับ
ก็ มีทีมทั้งหมด 31 ทีมนะครับ ก็
ตอนนี้เราได้ทีมมาแล้วจากที่มารายงานตัว
การแข่ง จุดประสงค์ของการแข่งขันกีฬาก็เพื่อให้
ขอเชิญตัวแทนทีมครับ
ชุมชนในตำบลของเราได้มีความรักความสามัคคีและได้ร่วมเล่นกีฬาด้วยกันครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกอยู่แล้วนะครับ ว่าการแข่งขันนี่จะมีต่อเนื่องนะครับ มีที่ 1 ปีที่ 2 แล้วก็ปีที่ 3 แล้วก็ถัดๆไปนะครับ ก็เพื่อสนับสนุนชุมชน คนในชุมชนของเราเพื่อจะได้เล่นกีฬาด้วยกันนะครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยการเล่นกีฬา มีสุขภาพที่ดี เชื่อมประสานความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน และเป็นการยกระดับมาตรฐานการกีฬาในตำบลเกาะแก้วให้ดีขึ้น สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะ